พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้ รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
เรา เผ่าไทยต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมพรัง รามถิ่นเรา ถิ่นไทยในแดนทองแหล่งดีคนปองไทยเข้าครองต้องรวมกัน ผูกพันรักเผ่า โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี ไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือกไทยเสรี พัฒนีรักยิ่ง ไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุ่ง โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี ไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือกไทยเสรี ที่รักยิ่ง เถิดไทย จงสนใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุ่ง โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น นั่นถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินาย ทอดกายเป็นชาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านที่ติดตามรายการหักศอกนอกทำเนียบสาระการเมืองเชิงบริหารกับข่าวสารสุดสัปดาห์ในทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ต้องขอบคุณท่านนายพลคนกล้าท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนที่ท่านได้เปิดประเด็นในช่วงแรกๆให้พี่น้องประชาชนได้ฟัง และที่สำคัญในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของทัศนะของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกับสถานการณ์บ้านเมือง ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ สินสุวงศ์นะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สถานการณ์โลกสถานการณ์ภายในดูเหมือนมันจะเชื่อมต่อร้อยกันเศรษฐกิจก็พยายามจะเอาเศรษฐกิจโลกมากดดันเศรษฐกิจภายในจริงๆแล้วมันคืออะไรครับ
แต่ก่อนจะไปถึงประเด็นนั้นอยากจะขอ อนุญาตอัญเชิญพระราชดำรัสปีนี้
ครับ
ของในหลวง ในการเสด็จออก มหาสมาคมเนื่องในวันเฉลิมที่ผ่านมาณท้องพระโรงนะ
ครับ
ศาลาลาประชาสมาคมวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพราะว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนะ
ครับ
พระราชดำรัสที่จะขออัญเชิญมาก็คือขอขอบใจท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง ที่มีไมตรีจิต พลั่งพร้อมกันมาให้พรวันเกิด รวมทั้งให้คำมั่นสัญญา ข้าพเจ้าขอแสดงสนองพร และไมตรีจิตนั้นด้วย ใจจริงเช่นกัน แล้วก็มาถึงเรื่องบ้านเมืองละ
ครับ
บ้านเมืองของเราเป็นสุขสืบมาช้านาน เพราะเรามีความ เป็นปึกแผ่นในชาติ และต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ให้สอดคล้องเกื้อกูลกันเพื่อประโยชน์ของชาติ ตรงนี้สำคัญละ
ครับ
คนไทยทุกคนจึงควรตระหนักจะตระหนักในข้อนี้ให้มาก และตั้งใจประพฤติตนปฏิบัติงานให้สมฐานะและหน้าที่
ครับ
ไม่มีสิทธินะ สมฐานะและหน้าที่
ครับ
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม อันนี้ยิ่งสำคัญเลย ประโยชน์ส่วนรวม ก็คือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย
ไม่ใช่หน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวครับ
เพื่อความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ ถ้าคิดอย่างละเอียดรอบคอบแล้วเนี่ย บ้านเมืองก็น่าจะกลับเข้ามาสู่ความมั่นคงปลอดภัยของชาติ เป็นที่ตั้ง
ครับ
ที่จะไป ฟุ้งซ่านเรื่องต่างๆนานาผมว่ามันต้องมาประเด็นนี้ ความมั่นคงปลอดภัยของชาติต้องมาเหนือสิ่งอื่นใดก่อน
ครับ
ถ้ามัวแต่ถกยุ่งงุ้นถกอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ลากเวลาไปลากเวลาไปความมั่นคงปลอดภัยของชาติก็คลอนแคลนสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งแล้วก็ความมั่นคงปลอดภัยของชาติถูกบ่อนทำลายมาร่วม12 ปีแล้ว
ครับ
ในอำนาจที่อยู่ในมือของคนชื่อทักษิณ เรื่องทั้งหมดมันโยงงี้ ฉะนั้นบางคนพยายามที่จะตัดตอนพูดของ เหตุซึ่งไม่ใช่เหตุของเหตุ มันก็ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวาย
ครับ
ฉะนั้นนะประเด็นกรอบวันนี้ก็สรุปลงเรื่องความมั่นคงปลอดภัยของชาติเป็นสำคัญ ก่อนจะไปถึงตรงโน้นนี่นะเราต้องมามองว่า เหตุของมันเนี่ย คืออะไร
ครับ
เหตุของมันก็คือการบริหารการปกครองบ้านเมืองของคณะพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งมากุมอำนาจบริหาร แล้วก็เป็นเสียงข้างมากเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในสภาผู้แทนราษฎร ถึงแม้สภาผู้แทนราษฎรจะแบ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านก็ตาม
ครับ
แต่วันนี้เราต้องยอมรับว่าฝ่ายค้านที่มีอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีความหมาย ไม่มีนัยยะ ยกมือกันเป็นฝักถั่วพวกมากลากไป แล้วก็การที่ฝ่ายค้านพยายามจะทำหน้าที่ท้วงติงอะไรก็เสียเวลาเสียค่าแอร์เสียอะไรต่ออะไร
ครับ
แม้แต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็พวกมากลากไปเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
แม้แต่ฝ่ายค้านซึ่ง ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลยกมือให้รัฐบาลเลย ถูกไหม
ครับ
วันนี้ก็มีข่าวว่าประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นฝ่ายค้านหลักในสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ กำลังประชุมกันเวลา 10 นาฬิกา และเมื่อเช้าผมก็ได้รับข้อมูลมาจากแหล่งข่าวสำคัญของผมนะ
ครับ
บอกว่า เมื่อคืนนี้ได้รับการติดต่อจากผู้ใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ คนหนึ่ง
ครับ
บอกชื่อก็ได้ นายกรจติกวณิช ติดต่อมาถึงแหล่งข่าวผมเนี่ย ก็บอกว่าวันนี้จะมีการประชุมพรรคเขาก็เลยว่าเอ้ย พรรคประชาธิปัตย์น่าจะถึงวาระสำคัญที่พิจารณาว่าควรจะต้องลาออก จากสสทุกคนในสภาได้แล้วในสถานการณ์ชั่วโมงนี้
ครับ
ที่ผ่านมาจะว่าอะไรก็ว่าไปแต่ชั่วโมงนี้ น่าจะพิจารณาลาออกได้แล้ว คำตอบนายกรอยากรู้ไหมคำตอบว่าไง
นั่นน่ะสิครับ
นายกรจติกวณิชก็ให้คำตอบว่ามีแนวโน้มสูงที่จะลาออกทั้งพรรค ฉะนั้นวันนี้ก็เราดูว่ามติของพรรคประชาธิปัตย์จะออกมายังไง ในฐานะ กลุ่มก้อนใหญ่ของการเป็นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
แต่มีอันหนึ่งที่ท่านเจว่าเคยพูดว่าการเลือกตั้งไม่ใช่คำตอบวันนี้ดูเหมือนว่าพรรคการเมืองไม่ว่าจะฝ่ายค้านรัฐบาลก็ไม่ส่งผู้สมัครในการส่งซ่อม
ครับ
ครับ
ไอ้นั่นก็เป็นนัยยะหนึ่งนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวเราดูผลว่าประชาธิปัตย์จะมีมติอย่างไรหลังจากเมื่อวานนี้และเมื่อวานก่อนมีกระแสเสียงกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้ประชาธิปัตย์ทิ้งเก้าอี้สสในสภาได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวลองดูว่าจะสนองต่อเจตจำนงของประชาชนที่เรียกร้องอีกครั้งหรือไม่อย่างไร นะครับอันที่จริงเนี่ยพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาโดยรัฐธรรมนูญตกทอดไปถึงกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ย คือการรวมกลุ่มคนเพื่อ เคลื่อนไหวทางการเมืองสนองต่อตอบเจตจำนงของประชาชน
ครับ
ไม่ใช่สนองตอบต่อนายทุนพรรคสนองตอบต่อ เจ้าของพรรคสนองตอบต่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะวันนี้ก็ลองดูว่า ประชาธิปัตย์จะพัฒนาตัวเองมาจนถึงจุดนี้ได้ไหมตามเจตนารมณ์ของการเป็นพรรคการเมืองนะครับ เอาละครับผ่านไปเลยเพื่อไม่เสียเวลามาก ผมอยากจะสรุปว่าเหตุของมันเนี่ยเมื่อมีการครองอำนาจมา2 ปี ของ คนชื่อยิ่งลักษณ์ในฐานะ หัวหน้าคณะรัฐบาล แล้วก็ในสภาผู้แทนราษฎรหรือในรัฐสภาเสียงข้างมาก โดยนายสมศักดิ์
เกียรติสุรนนท์ครับ
ก็ปรากฏว่าที่ห่วงใยเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยวันนี้ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจที่มีปัญหาช่วงนี้ ไม่ใช่เหตุมาจาก ผู้ชุมนุมในฐานะเจ้าของอำนาจธิปไตยซึ่งสร้างเป็นมติของมวลมหาประชาชนเป็นหลักไม่ใช่เหตุหลัก เหตุหลักมาจากความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ของนักการเมือง ซึ่งมาทำหน้าที่ในฐานะรัฐบาล รวมทั้งนักการเมือง ซึ่งทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
เมื่อล้มเหลวตรงนั้นวันนี้ผลออกมาทางเศรษฐกิจวัดอย่างนี้ การเบิกจ่ายงบลงทุนภาครัฐมีปัญหา ในงบประมาณปีใหม่ที่ผ่านมาคือเริ่มใช้ตุลา